วิธีทำน้ำมะม่วงปั่น ทำเองง่ายๆก็อร่อยได้ มาดูกัน มะม่วงปั่นเป็นเครื่องดื่มสดชื่นที่เหมาะสำหรับวันร้อน เพราะความหวานและกลิ่นหอมของมะม่วง เรามาดูวัตถุดิบที่ต้องใช้ว่ามีอะไรบ้างกันนะครับ มะม่วงสุก 2-3 ลูก หรือประมาณ 2 ถ้วย น้ำแข็ง 1 ถ้วย น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ ตามความชอบนะครับ น้ำเปล่าอีกครึ่งถ้วย และน้ำมะนาว 1 ลูก เลือกเพิ่มความเปรี้ยวได้เลย ขั้นตอนในการทำนะครับ 1. ปอกเปลือกและหั่นมะม่วงเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่มะม่วง น้ำตาล น้ำเปล่า และน้ำแข็งลงในเครื่องปั่น ปั่นจนเนียนละเอียด ชิมรสชาติและเพิ่มน้ำตาลหรือน้ำมะนาวตามชอบ เทใส่แก้วและเสิร์ฟได้ทันที เคล็ดลับในการทำนะครับ กับทริกเล็กๆน้อยๆ ควรใช้มะม่วงสุกเพื่อรสชาติที่หวานและกลิ่นหอมมากขึ้น จะปรับปริมาณน้ำตาลและน้ำมะนาวตามความชอบได้เลย เพิ่มใบสะระแหน่หรือผลไม้สดสำหรับตกแต่งให้สวยงาม แต่รับประทานได้นะครับ ประโยชน์ของน้ำมะม่วงปั่น อุดมไปด้วยวิตามิน A และ C ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับร่างกาย และเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพ ขอให้สนุกกับการทำมะม่วงปั่นนะครับ ขอบคุณที่รับชม หากมีคำถามหรือข้อเสนอแนะดีๆ ฝากไว้ที่ความคิดเห็นด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ